อีกหนึ่งนักแสดงค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หลายคนก็ชื่นชอบในผลงานของเธอดูแล้วก็อินกันไปตามๆกันนั่นก็คือรำนำ
โอ้ย
หรือว่ากรีนอัษฎาพรนั่นเองแต่ว่าล่าสุดมีเรื่องให้น้องกรีนเนี่ยปลาบปลื้มใจค่ะเมื่อได้เห็นภาพคนรักอย่างพระธันวาเข้าสู่ร่มกาสาวพัสค่ะที่ วัดสังวรพิมูลไพบูลย์นะคะจังหวัดนนทบุรีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง
ใช่ครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่มีโอกาสได้ไปร่วมปลงผมนาคนะครับเพราะว่าติดถ่ายละครแต่ก็มีโอกาสได้ไปร่วมขบวนแห่นาคครับซึ่งในวันที่ได้เห็นพระธันวานะครับห่มผ้าเหลืองสาวกรีนบอกเลยครับบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีนะฮะท่วมท้นในหัวใจจนเข้าใจหัวอกคนในครอบครัวเลยแหละครับว่าทำไมพอเห็นแบบผ้าเหลืองปุ๊บถึงกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะฮะ
รู้สึกเลยว่าท่านสงบลง ตอนแรกเป็นนาคใช่ไหมคะ คือเข้าใจเลยวันนั้นน่ะยืนมองแล้วแบบเข้าใจเลยว่าทำไมพ่อแม่ถึงเวลาเห็นลูกชายบวชอ่ะถึงได้ปลื้มปิ่มถึงได้แบบชื่นใจแบบน้ำตาไหลขนาดเรายืนมองอย่างเรารู้สึกว่าแบบออร่ามันออกเนาะ มันมีความแบบสว่าง มันมีความสงบอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อะค่ะ เข้าใจตรงนั้นเลยอะตอนนี้ท่านบวชเป็นพระอย่างเงี้ยเราก็มีเรื่องที่เราแบบอยากจะคุย แต่ก็คุยไม่ได้ก็ต้องแบบให้ท่านอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอยู่ในการปฏิบัติ2อาทิตย์นี้อยากให้ท่านแบบมีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้ปฏิบัติอะไรเงี้ยค่ะในเมื่อแบบว่าตั้งใจจะบวชแล้วอะไรเงี้ยนี่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปบิณฑบาตเลยก็ว่าจะหาโอกาสไปบิณฑบาตอยู่ค่ะ
นี่ยังไม่มีโอกาสได้ไปบิณฑบาตเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่างานละครรุมแน่นมาก
ฮะ
คุณคะปกติดิฉันเคยแจ้งไปว่าใน1อาทิตย์ส่วนใหญ่ก็จะมีคิวละครแบ่งกันเป็น2 คิวก็คือ
ครับ จันทร์อังคารพุธ
แล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แต่น้องกรีนถ่ายละครอยู่4เรื่องค่ะ
4เรื่องแบ่งกันยังไงครับเนี่ย
ต้องมีการนัดแนะกันเป็นอย่างดีแต่ละกอง
ฮะโอ้โหและแน่นอนบทที่เธอรับเนี่ยก็ต้องเป็นบทนำด้วยเนาะ
ค่ะ
นะไม่ใช่แบบว่าไปแค่คิว2คิว
ใช
นะเพ่ราะนั้น4เรื่องนี้ก็ต้องไม่มีเวลาว่างอยู่แล้วเป็นธรรมดา
ถูกอยากให้คุณผู้ชมได้รอติดตามนะเป็นผลงานกับทางของช่องวัน31แล้วก็ค่ายเชน2561ของพี่ชอตสายทิพย์เนี่ยแหละ
โอ้โหเด็ดแน่
รับรองมันจะเด็ดมันจะเลิศมันจะอะไรแต่ครั้งนี้อยากให้รอติดตามผลงานของเธอนะคะเรียกว่าเธอประสบความสำเร็จมาแล้วจากรำนำบทบาทต่อไปจะเป็นยังไงต้องรอดู
โอ้โหไม่รู้ว่าเขาจะติดใจเล่นบทร้ายหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยเล่นมันร้ายเลยนะ
หรือจะร้ายแต่ก็ดีเอ๊ะ
อ้าวนี่เราสับสนเหมือนกันนะเนี่ย